คู่รักควงกันเที่ยวลั้ลลา โนสนโนแคร์พื้นที่สีแดง วงการบันเทิงมีเรื่องแซ่บๆและข่าวเมาท์มาให้ฟังกันอีกแล้ว ล่าสุดเพจดังได้เผยแชทจากชาวเผือกส่งมาให้ดู ว่ามีคู่รักคู่หนึ่งควงกันไปเที่ยวในสถานการณ์โควิด-19 ที่กำลังระบาดหนัก จากแชทมีการพูดคุยว่าคู่รักคู่นี้มาจากจังหวัดปัตตานี ซึ่งเป็นพื้นที่สีแดง แถมครอบครัวของผู้ชายมาจากจังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นพื้นที่สีแดงเช่นกัน ซึ่งทั้งสองจังหวัดมีการควบคุมเข้าออกพื้นที่ จึงเป็นประเด็นสงสัยว่าทำไมอะไรยังไงไม่กักตัวหรือเปล่า ทำไมเที่ยวได้สบายใจเฉิบแบบนี้ งานนี้หลายคนต่างเดากันสนั่น ส่วนจะเป็นใครคู่ไหนก็ต้องรอติดตามกันต่อไป